ทวิตเตอร์ทั่วโลกเนี่ยลุกเป็นไฟนะคะ เมื่อเหล่าแฟนคลับไทยแห่ให้กำลังใจศิลปินฝั่งไทยที่ถูกคัดเลือกให้เข้าร่วมในรายการ Simply K-Pop Con-Tour ตอน Thailand episode ซึ่งก็มีไอดอลชื่อดังแบมแบมหรือว่าแบมแบม GOT เซเว่น เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ แขกรับเชิญฝั่งไทยก็นำทีมโดยหนุ่มสุดฮอตขวัญใจมิวเลียน ชื่อแฟนคลับทั่วโลกนะคะ อย่างมิว ศุภศิษฏ์ที่มาร่วมพูดคุย พร้อมกับโชว์ cover เพลงที่ร้องเป็นภาษาเกาหลี สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแบมแบมและแฟนๆ ทั่วโลกค่ะ งานนี้ก็ส่งให้แฮชแท็ก MEWxSimplyKPOP ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของโลกและประเทศไทย
Please welcome Mew Suppasit. Come on out.
Hello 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 guys.
ว้า
สวัสดีครับแบมแบมสวัสดีครับ
วสวัสดีครับผมพี่มิวสวัสดีนะครับ
넌 나의 초콜릿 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 달콤한 나의 초콜릿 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 눈에 뗄 수가 없어 넌 가지고 싶어
โอ
네 얼굴 나들
้ ตบมือให้หน่อยครับทุกคน
So
ตบมือให้พี่มิวนะครับ
my brand.
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเหล่าศิลปินไทยอาทิเช่นหวาย ปัญญริสา ณัฏฐ์ ทิวไผ่งาม และสาวมิลลิ ดนุภาครับที่งานนี้เนี่ยเจ้าตัวได้มีการโชว์เพลงฮิตอย่างสุดปัง ยังไม่พอนะครับเมื่อเธอได้โชว์ร้องเพลงของวงโปรดอย่าง บี ที เอส เนี่ยก็ทำออกมาได้อย่างน่ารักเลยทีเดียว เรียกเสียงฮาให้กับแบมแบมด้วย แถมใน ทวิตเตอร์ เนี่ยยังชื่นชมความน่ารักของเธออีกด้วยละครับ
Millie, come on out. ว้า
Hi, hi everyone.
ว สวัสดีครั
I'm Millie.
บ
Nice to see you guys. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
Love you so bad, love you so bad. Um, Love is so mad, love is so mad. I'm so sick of that fake love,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  fake love.
เอย เอย
<laughs> Something like that.
Yo, all right.
สุดปังปังปังปรังปังปีสุดปังปังปัง yeah I read สุดปังปัง pretty girls on my face สุดปังปังทั้งสนาม you look at me now.
เอย
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ